สวัสดีค่ะ วันนี้จะชวนทำน้ำพริกหนุ่มค่ะ สูตรนี้มีความอร่อยและทำง่ายมากเลยนะคะ ก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์กดติดตามครัวมาดามเจนด้วยค่ะ วันนี้ได้พริกหนุ่มมาจากเมืองเหนือเลยค่ะ สำหรับพริกหนุ่มจะมีลักษณะเหมือนพริกชี้ฟ้า แต่มีสีเข้มกว่าและยาวกว่าอีกด้วยค่ะ ส่วนผสมก็จะมีกระเทียมหอมแดงและรากผักชีค่ะ ส่วนเครื่องปรุงก็จะมีเกลือและน้ำปลาเท่านั้นนะคะ สำหรับสูตรวันนี้เราจะใช้เป็นกระเทียมสดค่ะ เริ่มจากนำพริกหนุ่มไปย่างไฟก่อนนะคะ ถ้าไม่มีเตาถ่านก็สามารถย่างเตาแก๊สแบบนี้ได้ค่ะ พอพริกสุกทั่วถึงแล้วก็นำภาชนะมาใส่แล้วปิดฝาอบไว้ก่อนค่ะ การปิดฝาไว้ก็ช่วยให้พริกสุกไปถึงด้านในนะคะ จะทำให้ไม่เหม็นเขียวด้วยค่ะ ในส่วนของหอมแดงก็เช่นกันนะคะ นำไปย่างไฟจนสุกค่ะ ส่วนกระเทียมเราจะใช้กระเทียมสดนะคะ พอปิดฝาจนพริกเย็นตัวลงแล้ว ก็นำมาลอกเอาเปลือกออกนะคะ จากนั้นก็นำพริกมาหั่นค่ะ ความยาวก็กะเอาประมาณ หนึ่งถึงสอง นิ้วนะคะ ในส่วนของหอมแดงและกระเทียมก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆก่อนค่ะ เวลาเรานำไปตำจะได้ง่ายขึ้นนะคะ พอเตรียมเสร็จแล้วก็นำไปตำได้เลยค่ะ โขลกกระเทียมกับรากผักชีก่อนนะคะ พอละเอียดแล้วก็ใส่หอมแดงลงไปค่ะ ตามด้วยพริก สุดท้ายใส่พริกลงไปตำค่ะ ตำให้ได้ความละเอียดประมาณนี้ใช้ได้แล้วค่ะ ต่อไปก็มาปรุงรสได้เลยนะคะ การปรุงรสก็ใส่เพียงเกลือและน้ำปลาเท่านั้นค่ะ ซึ่งความหวานก็จะได้ความหวานจากหอมแดงแล้วไม่ต้องใส่น้ำตาลนะคะ หรือถ้าใครทานผงชูรสก็ใส่ได้นะคะ สำหรับน้ำพริกหนุ่มนิยมทานคู่กับข้าวเหนียว แคบหมู และผักต้มนะคะ และน้ำพริกหนุ่มยังเป็นอาหารเหนือที่นิยมทานร่วมกับขันโตก ต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองอีกด้วยนะคะ ส่วนวันนี้ไม่มีผักกินกับแคบหมูอร่อยฟินเลยค่ะ อย่าลืมลองไปทำทานดูนะคะ สุดท้ายขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามครัวมาดามเจนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ